สวัสดีครับ หลังจากได้วัตถุดิบมาแล้ว เราก็มาล้างวัตถุดิบของเราเอายางของมันออก นะครับ วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยครับ ช่วยกันมานั่งปอกเปลือก ออกให้มันดูสวยงามครับ นั่งปอกไปเรื่อยๆครับ ปอกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่น เป็นชิ้นๆพอดีคำครับ สวยไม่สวยก็เหมือนคนทำนะครับ จากนั้นเราก็มาตั้งน้ำ นะครับ ใส่ใบเตยไปหน่อยหนึ่งให้มันหอม นี่น้ำเดือดแล้วเราก็เอา น้ำเชื่อมที่เรา ไม่ได้ทำเองซื้อมาเอง ซื้อมาใส่ลงไปนะครับ ชอบ ชอบหวานมากก็ใส่มากนะครับ จากนั้นก็เอาเกลือใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ ระหว่างรอน้ำเชื่อมมันเย็นนะครับ เราก็มาตักมะยมชิด ใส่ในกล่องนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ที่ใส่กล่องสวยไม่ใช่อะไรนะครับวันนี้มีลูกค้าสั่งมา จากนั้นเราน้ำเชื่อมมันเย็นแล้ว เราก็เอาน้ำเชื่อมมาใส่ กับมะยมชิดนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ เตรียมตัวส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้